กระบวนการเลื่อนระดับขึ้นเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง ผู้ที่เข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณแล้ว ส่วนใหญ่จะมีแบบแผนหรือวิถีปฏิบัติที่ยึดถือเป็นของตัวเอง และมักจะถูกยั่วยวนด้วยสิ่งต่างๆ เช่น ความสามารถทางจิต ข้อมูลจากการสื่อสารทางโทรจิต การสนทนากับทวยเทพ รวมถึงมีความสามารถทางโลกมากกว่าคนอื่น เช่น การโทรจิต หรือการใช้กฎแห่งการดึงดูดเป็นต้น ซึ่งหากคุณเป็นผู้หนึ่งที่กำลังเข้ามาคลุกคลีอยู่กับวิถีที่กล่าวมานี้ ก็ขอให้รู้ไว้ว่า สิ่งเหล่านั้นมันสามารถนำมาใช้เพื่อช่วยเหลือตนเองและผู้อื่นได้ เพราะพวกมันก็มีประโยชน์พอๆกับความสามารถอื่นๆที่คนอื่นบนโลกเขามีกัน แต่ก้าวแรกในการเข้าสู่เส้นทางแห่งจิตวิญญาณนั้น มันจะต้องเริ่มต้นจากการทำสิ่งเหล่านี้ คือปลดปล่อยความกลัว ปลดปล่อยการยึดติด ปลดปล่อยความถูกต้อง ทำให้กระแสความรักหลั่งไหลออกมา ทำให้จิตใจสงบ ยอมรับความเป็นแก่นแท้ของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ซึ่งเมื่อคุณได้ปลดปล่อยในสามเรื่องแรก ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ที่พวกคุณคิดว่าเหมาะสมกับพวกคุณมากที่สุด และเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้แล้ว นั่นก็หมายถึงคุณได้ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แม้กระทั่ง หูดหรือไฝที่อยู่บนผิวหนังของคุณเอง คุณก็จะรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกคุณ ล้วนเป็นประสบการณ์เพื่อการเรียนรู้ทั้งนั้น พวกคุณจะรู้ว่าการสูญเสียคือส่วนหนึ่งของชีวิต คุณจะรู้ว่า ความรู้สึกในแง่ลบ เป็นแต่เพียงข้อความที่สื่อให้คุณได้รู้ว่า คุณจำเป็นจะต้องมีความเพียรให้มากขึ้นกว่านี้แล้ว และคุณจะรู้ว่าทุกๆคน และทุกสิ่งทุกอย่าง ที่อยู่รอบตัวคุณ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของคุณด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น